Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับทีเด็ดเฮียซันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาให้ทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปนะครับวันวันนี้นะครับเป็นวันที่เจ็ดนะครับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็สองคู่วันนี้ครับก็เดี๋ยวจะพาไปวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับ ว่าจะน่าลุ้นน่าเชียร์ทีมไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ขอฝากไว้นิดนึงนะครับ ใครที่ยังหาที่ลงไม่ได้นะครับ หรือยังที่ไม่มีหรือยังไม่มีเว็บที่การเงินมั่นคงนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ ไอ เก้าเก้า เอ็ม เอส นะครับ ก็ฝากถอนโอนเร็วนะครับ ไม่เกิน ห้า นาทีแน่นอนนะครับ เอานะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ คู่แรกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างตูลูสนะครับ เจอกับนองนะครับ ก็สองคู่นี้นะครับมาเริ่มกันที่ผังนักเตะก่อนเลยนะครับ ตูลูสนะครับคาดว่าจะใช้ ห้า สาม สอง นะครับ ในส่วนของนองนะครับ คาดว่าจะใช้ สี่ สี่ นะครับ และตูลูสนะครับ วันนี้นะครับสภาพทีมนะครับก็จะไม่มีสเตฟ เอ็ม บู เอ นะครับกองกลางนะครับติดโทษแบนหนึ่งนัดนะครับ และในส่วนของนองนะครับ ก็จะไม่มีกาเด้ กาเด้บอมบ้านะครับ มีอาการนะครับบาดเจ็บครับ มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ จะไม่มีแมงแรงนะครับ ก็สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับ มาดูฟอร์มล่าสุดของพวกเขานะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับที่เจอกันมาก็ เป็นตูลูสนะครับ ไปเยือนนะครับ ก็พ่ายไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ และ นองมาเยือนตูลูสนะครับ ก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็สลับกันแพ้สลับกันชนะนะครับ เหมือนว่าบ้านใครบ้านมันนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึง สองพันสิบเก้า เลยนะครับ สลับกันแพ้สลับกันชนะนะครับ เอานะครับมาดูฟอร์มล่าสุดกันบ้างนะครับ ฟอร์มล่าสุดของตูลูสนะครับ ชนะสามนะครับ เสมอสอง แพ้ไปหนึ่งนะครับ และฟอร์มในบ้านนะครับหกนัดล่าสุดก็ชนะห้านะครับ เสมอหนึ่งนะครับ และทีนี้ผมลองเลื่อนมาดูถึง สิบสี่ เกมหลังสุดนะครับ ตูลูสนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะไป สิบสอง นะครับ เสมอสองนะครับ ก็มาดูทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับ ฟอร์มของนองนะครับ ก็ชนะสี่นะครับ แพ้ไปสองนะครับ และฟอร์มในฟอร์มไปเยือนนะครับ ชนะสี่นะครับ เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่งนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับ ราคาเปิดมาที่อ่าเปิดมาเสมอนะครับ ราคาเปิดมาเสมอนะครับ ผมก็ขอวัดใจไปที่ละกันนะครับ วันนี้นะครับ ขอเลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างตูลูสนะครับ ในราคาเสมอนะครับสำหรับคู่แรกนะครับ ก็มาเริ่มคู่ที่สองกันเลยนะครับ คู่ที่สองนะครับอ่าเวเนเซียนะครับ หรือ เอ ซี เวนิสนะครับ ก็ ภาพทีมวันนี้นะครับ ก็จะไม่มีไมเคิลสโลโบต้านะครับ กองหลังตัวเก่งเลยนะครับ ก็ติดโทษแบนนะครับ วันนี้หมดสิทธิ์สนามนะครับ และในส่วนของซินตาเดลล่านะครับ ก็จะไม่มีทอมมาโซการซันโดนะครับ ก็จะขาดแค่เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ มาดูฟอร์มของ อ่า เอ ซี เวนิสนะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับ เจอกับซิตาเดลล่านะครับ เอ ซี เวนิสนะครับไปเยือนนะครับ ก็ชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับ และก็ไปเยือนนะครับ เอ ซี เวนิสไปเยือนอีกทีนะครับ ก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็น เอ ซี เวนิสที่ชนะนะครับ ถ้าจะ ที่ชนะนะครับ จะมีก็มีแค่เสมอนะครับ ยังไม่ถึงแพ้นะครับ ก็แพ้เพียงนัดเดียวนะครับ แพ้นัดเดียวแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ครับ ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ มาดูฟอร์มล่าสุดของ เอ ซี เวนิสกันนะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับ หก นัดล่าสุดยังไม่แพ้นะครับ ชนะ สอง เสมอ สี่ นะครับ ฟอร์มในบ้านนะครับ ก็ชนะ สาม นะครับ เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง นะครับ ก็ไปแพ้ที่แพ้ก็แพ้เรนจิน่าไปนะครับ สองศูนย์ ล่าสุดเลยก็ไปชนะเลเช่นะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ ที่ฟอร์มของ ซินตาเดลล่านะครับ หก นัดล่าสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม นะครับ และฟอร์มไปเยือนนะครับ ก็ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ นะครับ แพ้ล่าสุดก็ไปแพ้มอนซ่ามานะครับ สองศูนย์ ในส่วนของอันดับนะครับ ตอนนี้ เอ ซี เวนิสนะครับ อันดับ ห้า นะครับ ซิตาเดลล่าอยู่อันดับ หก นะครับ เอ ซี เวนิสนะครับ แข่งมา สามสิบแปด นะครับ ชนะ สิบห้า เสมอ แพ้ เก้า นะครับ แล้วก็ทำประตูได้ ห้าสิบสาม นะครับ เสียไป สามสิบเก้า แต้มอยู่ที่ ห้าสิบเก้า แต้มนะครับ และซิตาเดลล่านะครับ แข่ง สามสิบแปด นะครับ ชนะ ห้า นะครับ เสมอ สิบสอง แพ้ไป สิบเอ็ด แล้วก็ทำประตูได้ สี่สิบแปด นะครับ เสียไป สามสิบห้า นะครับ แต้มอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด แต้มนะครับ วันนี้นะครับ เอ ซี เวนิสนะครับ ต้องชนะนะครับ เพื่อจะ อ่า ทิ้งห่างนะครับ เพราะวันนี้ถ้า อ่า อะไรวะ ซิตาเดลล่าชนะนะครับ แต้มก็จะขึ้นมาแทน เอ ซี เวนิสทันทีนะครับ วันนี้ครับ คู่ที่สองนะครับ ก็ขอเลือกเชียร์ไปที่ เอ ซี เวนิสแล้วกันนะครับ เปิดมาในราคา อ่า เสมอควบครึ่งนะครับ มีต่อเสมอควบครึ่งนะครับ แล้วก็ต่อครึ่งลูกนะครับ วันนี้ก็ขอเลือกไปที่เสมอควบครึ่งแล้วกันนะครับ อ่า ชนะหนึ่งลูกนะครับ ขอวัดใจไปที่เสมอควบครึ่งนะครับ ไม่เสมอก็แพ้นะครับ เอ ซี เวนิสวันนี้นะครับ ก็ขอต่อไปที่เสมอควบครึ่งนะครับ สำหรับคู่ที่สองนะครับ นะครับ วันนี้นะครับ คู่แรกนะครับ ขอเชียร์ไปที่ตูลูสนะครับ ราคาเสมอนะครับ สองนะครับ ขอเชียร์ไปที่ เอ ซี เวนิสนะครับ ราคาเสมอควบครึ่งนะครับ ก็สำหรับสองคู่วันนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็สองคู่วันนี้ที่ให้ไปนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าชอบก็จัดกันได้เลยนะครับเอานะครับ ก่อนจะไปนะครับ ก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับ ใครที่ ยังหาที่ลงไม่ได้นะครับ อาจจะแทงบอลกันนะครับ คืนนี้นะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ ไอ เก้าเก้า เอ็ม เอส นะครับ ฝากถอนโอนเร็วนะครับ ไม่เกิน ห้า นาทีแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไว้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ